สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมการเก็บไม้ แล้วก็เวลาเราซื้อไม้มาจากโรงงานไม้ หรือว่าจากที่ร้านวัสดุก่อสร้าง ไม้จะมีลักษณะบิดงอ หรือว่าไม่ตรงกับที่เราต้องการครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาและได้ประโยชน์สองอย่างก็คือ เมื่อไม้คดงอเราจะทำอย่างไรให้มันตรงได้แล้วก็ประโยชน์ที่สองก็คือ เมื่อเราใช้ไม้เสร็จหรือว่านำไม้ไปใช้งานเสร็จแล้วเราจะมีวิธีการเก็บรักษาอย่างไรไปชมกันได้แล้วครับ วิธีแรกก็คือการบังคับไม้ให้ตรงให้เรานำเชือกหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่มัดได้ เรามามัดรวมกันแบบนี้ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มัดรวมกันไว้แบบนี้ ไม้ก็จะคดงอได้ ถ้าเราทิ้งไว้ต่างหากหรือว่าทิ้งไว้อันเดียว หรือว่ากองไว้ไม้ก็จะคดงอไปตามสภาพ เพราะว่าไม้ที่เขาเลื่อยมาบางครั้งก็จะเป็นไม้สดอยู่ครับ แล้วก็เมื่อเขามาอยู่กับเรา ไม้ก็จะเกิดการบิดงอ เพราะว่าคุณสมบัติของไม้ ถ้าไม่แห้งจริงแล้วไม้ถ้าเรานำมาแปรรูป ก็จะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปครับ วิธีการก็คือ อันนี้ผมใช้ยางในของรถจักรยานยนต์ครับ มาตัดแล้วก็มัดรวมกัน เพราะว่ายางในรถจักรยานยนต์นั้นจะช่วยให้การยืดหยุ่นดีมากเลยครับ แล้วก็แน่นเหนียวดีดีกว่าเชือกครับ อันนี้ผมจะขอแนะนำเพราะว่าถ้าเราใช้เชือกบางครั้งเรามัดแน่นไปแล้ว แต่ว่าไม้มีการหดตัวหรือว่าแห้ง การมัดนั้นก็จะหลวมไปด้วยครับ แต่ถ้ายางในรถนี้จะมีการยืดหยุ่นตาม ไม้เวลาหดตัวก็จะไม่มีปัญหาใดๆครับ ก็จะแน่นตลอด การมัดก็จะมัดห่างๆไปประมาณสักศอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้ามัดถี่ๆยิ่งดีครับ อย่าให้ห่างมาก เพราะว่าถ้าเรามัดห่างการบิดงอก็จะบังคับได้ยากครับ แล้วก็มัดกันไปแบบนี้ครับ สาเหตุที่ผมใช้ยางในรถจักรยานยนต์ก็เพราะว่ายางในรถจักรยานยนต์นั้นหาง่ายไม่ต้องซื้อครับ ส่วนนี้ผมจะนำประโยชน์มาใช้ได้แบบนี้ครับ ถ้าเรามีมากเราก็ตัดไว้เยอะๆครับ คุณสมบัติไม้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเวลาเราใช้ไปนานๆ ถ้าเราไม่ตากแห้ง มันจะเกิดการบิดงอครับ ขอให้สังเกตไม้ดีๆ เมื่อเวลาเราจะซื้อไม้มาใช้งาน เราสังเกตที่เนื้อไม้ว่าเนื้อไม้นั้นทำจากไม้แห้งหรือว่าไม้สดครับ อันนี้ การบิดงอของไม้นั้นมีหลายรูปแบบครับ บางครั้งบิดงอจากการที่ว่าไม้ที่ได้กล่าวมาแล้วก็คือไม้คืนตัวก็คือนำไม้สดมาทำการแปรรูป และอีกอย่างหนึ่งไม้มาจากโรงงานต่างๆ บางครั้งทับถมกันเป็นจำนวนมาก ก็จะทำให้เกิดการบิดงอได้ เมื่อเรานำมาใช้เราก็ต้องจะต้องแก้ไขปัญหาแบบนี้ครับ แล้วอีกอย่างถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเครื่องมือก็คือปากกาจับชิ้นงาน จะใช้งานได้ดีมากครับ เพราะว่าเราสามารถบังคับไม้ให้ตรงได้ ในส่วนนี้ผมจะใช้เครื่องมือของผมจับไปด้วย เวลาไม้ที่คดจริงๆ คดมากๆ ส่วนปลายเราใช้ปากกาจับ แล้วเราก็ใช้ค้อนทุบ ค้อนทุบลงตรงๆให้เสมอกันก็จะได้ไม้ที่ตรงกันดีมากครับแบบนี้ อันนี้คือการใช้ปากกาเข้าช่วยในการบังคับไม้ให้ตรง แล้วหลังจากนั้นเราก็นำยางมอเตอร์ไซค์ที่เราเตรียมไว้มามัดรวมกัน ไม้ที่โดนบังคับก็จะตรงแบบนี้ครับ ลักษณะการทำแบบนี้ก็จะได้ประโยชน์สองอย่างแบบที่ผมได้บอกครับ ผมจะสรุปดังนี้ครับ หนึ่ง การบังคับไม้ที่เราซื้อไม้มาจากโรงงานหรือว่าจากร้านค้าหรือว่าร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วถ้าเกิดคดบิดงอแบบนี้เราก็จะบังคับไม้ให้ตรงได้แบบนี้ครับ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งเดือน ไม้ก็จะตรงครับ แล้วข้อที่สองประโยชน์ก็คือ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเราจะต้องมัดไม้รวมกันในลักษณะแบบนี้ จะทิ้งไว้นานเป็นปีไม้ก็จะตรงอยู่แบบนี้ครับ อย่าทิ้งไม้ไว้โดดเดี่ยวหรือว่าทิ้งไว้อันนึงกองรวมกันเด็ดขาด เพราะว่าไม้จะมีการบิดงอหรือว่าแปรสภาพเป็นไม้ที่ว่าไม่มีคุณภาพแล้วก็สำหรับในส่วนของไม้ที่ว่ามีขนาดใหญ่อย่างเช่นไม้หน้าสามไม้กระดานหรือว่าไม้ใหญ่กว่านี้ ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ โดยที่เราใช้ยางในรถทำแบบเหมือนกัน แล้วไม้ก็จะตรงเหมือนกันครับ เพราะว่ายางในรถนั้นจะมีคุณสมบัติในการยืดหยุ่นและบังคับไม้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนการใช้เชือกมัดนั่นก็ดีเช่นกันครับ แต่ว่าจะไม่ดีมากหรือว่าดีเท่ากับการใช้ยางในครับ ท่านผู้ชมชมแล้วคลิปนี้แสดงความคิดเห็นไว้ในช่องคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ